ที่นี่ โรงเรียนรัฐบาลชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เบื้องหลังความรุ่งเรืองและชื่อเสียง ยังมีตำนานสยองขวัญ ที่นักเรียนทุกคนต่างได้ยิน แต่ไม่เคยกล้าเอ่ยถึง ครูวิภา ครูนาฏศิลป์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด เป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว เป็นที่เกรงขามของลูกศิษย์ แต่ก็เป็นครูที่ศรัทธาในศิลปะการรำไทยยิ่งกว่าสิ่งใด จนกระทั่งวันหนึ่ง ครูป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ด้วยความรักและความรับผิดชอบ ครูกลับแอบหนีออกมา เพื่อสอนเด็กๆซ้อมแข่งรำไทยครั้งสุดท้าย แต่ในคืนนั้นเอง อาการของครูทรุดลง ครูจึงย้อนกลับไปที่ห้องนาฏศิลป์เพื่อหยิบยาที่ลืมทิ้งไว้ ทว่าไม่มีใครล่วงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เช้าวันถัดมา มีคนพบศพครูวิภา สิ้นลมอยู่ในห้องนั้น เวลาผ่านไป โรงเรียนพยายามจะรื้อห้องนาฏศิลป์ แต่ทุกครั้งที่มีคนเข้าไปเคลื่อนย้ายสิ่งของ จะมีเสียงระนาดลอยขึ้นมาเอง และเงาของใครบางคนร่ายรำอยู่กลางห้อง หลายครั้งช่างก่อสร้างเล่าว่า พวกเขาเห็นร่างผู้หญิงในชุดรำไทย รำช้าๆท่ามกลางเงาห้อง เสียงดนตรีก้องสะท้อนทั้งที่ในห้องไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวจนถึงทุกวันนี้ ห้องนาฏศิลป์แห่งนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิม และในบางคืน หากคุณบังเอิญเดินผ่าน คุณอาจได้ยินเสียงระนาดลอยมากับสายลม หรือไม่แน่ว่า คุณอาจเห็นครูวิภากำลังร่ายรำอยู่ตรงหน้า